วัดหน้าพระเมรุราชิการามวรวิหาร วัดแห่งการขอขมาถอนคำสาบานเพื่อเริ่มต้นใหม่ มีสี่จุดสำคัญที่ไม่ควรพลาดในการไหว้ค่ะ เริ่มต้นจากการจุดธูปเทียนถวายดอกไม้บริเวณหน้าพระอุโบสถ จากนั้นเดินเข้าพระอุโบสถที่ประตูฝั่งขวา สังเกตด้านบนประตูจะมียันต์โสรสมงคลติดอยู่เหนือประตู มีอานุภาพช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พ้นไป จุดที่สอง กราบพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีสี่สันเพชรบรมไตรโลกนาถ มีการสลักยันต์บัวแก้วในพระเนตรซ้าย ยันต์นี้มีความสำคัญในเรื่องพุทธคุณที่ครอบจักรวาล เช่น เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมค่ะ เมื่อกราบพระแล้วเดินไปด้านขวาจะมีมุมสำหรับทำบุญถวายพวงมาลัยและห่มผ้าพระประธานเสริมสร้างสิริมงคลด้วยค่ะ จุดที่สาม ยันต์มหาจักรพรรดิจะติดอยู่ทางประตูฝั่งทางออก ตอนที่เดินออกมาให้อธิษฐานจิตขอให้ต่อจากนี้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ จุดที่สี่ กราบพระคันธารราช พระพุทธรูปสมัยธารวดีอายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ปี ผู้คนมักตั้งใจมากล่าวขอขมาและอธิษฐานจิตกันที่นี่ค่ะ เมื่อกราบพระแล้ว ขอให้ก้าวต่อไปในชีวิตทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ